หนาวหนาวนั่งนั่งนอนนอนต้องห่มผ้าห่มใครไปภูกระดึงต้องพิงไฟ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เห็นเราสองคนมาพร้อมกันแบบนี้นะครับ
ค่ะ
แล้วก็น้องๆกูรูในช่วงต่างๆ มาแบบครบทีมในบรรยากาศที่เต็มไปด้วยแห่งสีสัน และเทศกาลแห่งการเฉลิมฉลองส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับ แน่นอนครับ
ค่ะ
นี่ก็คือเทปพิเศษของข่าวศิลปะวัฒนธรรมและบันเทิง NBT ครับ
ใช่แล้วค่ะกับการสรุปข่าวดีๆ ข่าวเด่นๆ เรื่องที่เป็นที่สุดของข่าวศิลปะวัฒนธรรมและบันเทิง กับที่สุดบันเทิงไทยปี 2557 ค่ะ
ซึ่งเราก็มีมาให้ชมกันตลอดทั้งสัปดาห์เลยนะคะ ค่ะ เพราะตลอดปี 2557 ที่ผ่านมานี้ ก็มีเรื่องราวดีๆ ที่ถือว่าเป็นที่สุดหลากหลายด้านเลยล่ะค่ะ
เราจะไปเริ่มที่เรื่องไหนกันก่อนดีครับ หรือว่าแวดวงไหนก่อนดี
เอางี้ดีกว่าเดี๋ยวว่าไปเริ่มที่ภาพยนตร์ดีไหมครับ
น่าสนใจ
เห็นด้วยค่ะ เพราะปีนี้มีภาพยนตร์ดีๆ กระแสดังๆ เพียบเลยล่ะค่ะ
ถูกต้องครับทุกคน เพราะฉะนั้นผมขอเริ่มก่อนเลยนะครับ คุณผู้ชมครับไปชมเรื่องราวเกี่ยวกับภาพยนตร์ไทยและที่สุดของภาพยนตร์ไทยในปีนี้กันเลยดีกว่าครับ
ในปี 2557 ที่กำลังจะผ่านไปในอีกไม่กี่วันนี้ หลาย ๆ วงการหรือหลาย ๆ สาขาในแวดวงบันเทิงอาจจะมีบางช่วงซบเซาเพราะสถานการณ์ทางการเมืองต่าง ๆ แต่สำหรับวงการภาพยนตร์ไทยแล้วกลับมีภาพยนตร์เข้าฉายให้ชมตลอดทั้งปีแทบทุกสัปดาห์เลยล่ะครับนับตั้งแต่เรื่องแรกร่างที่เข้าฉายเมื่อวันที่ 9 มกราคม จนถึง 2 เรื่องสุดท้ายที่เข้าฉายส่งท้ายปีจริง ๆ 31 ธันวาคม อย่างตัวพ่อเรียกพ่อ และสตรีเหล็กตบโลกแตก รวมแล้วมีเข้าฉายมากถึง 69 เรื่อง มากกว่าหลาย ๆ ปีที่ผ่านมาด้วยซ้ำครับ แถมยังมีหลากหลายแนวมาก ๆ ทั้งภาพยนตร์รักโรแมนติก ภาพยนตร์คอมเมดี้ และภาพยนตร์สยองขวัญที่ปีนี้มีมากถึง 15 เรื่อง ภาพยนตร์เกี่ยวกับความรักของเพศที่ 3 ทั้งชายรักชายและหญิงรักหญิงที่มีมากกว่าทุกปีถึง 7 เรื่อง รวมถึงภาพยนตร์นอกกระแสอีกหลายเรื่อง น้อยสุดก็เป็นภาพยนตร์บู๊แอคชั่นมีเพียงแค่ 3 เรื่องเท่านั้น ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือภาพยนตร์เรื่องสุดท้ายของราชาคิวบู๊หนังไทย พันนาฤทธิไกรผู้ล่วงลับอย่างเร็วทะลุเร็วด้วยครับ แต่ในเรื่องรายได้อาจไม่ค่อยดีนัก เฉลี่ยต่ำกว่าปีที่ผ่านๆมา ส่วนใหญ่อยู่ที่หลัก 20 ล้านเท่านั้น ไม่ว่าจะเป็นภาพยนตร์ย้อนยุคฟอร์มใหญ่ที่ชื่อชั้นดูดีน่าสนใจแผลเก่าฝีมือผู้กำกับชั้นครูหม่อมน้อยหม่อมหลวงพันเทวนพเทวกุลที่รายได้น่าผิดหวังทำไปเพียง 20 ล้านเท่านั้น พอๆกับภาพยนตร์ขายขำของตลกคนดังหม่ำจกมกทาสรักอสูรที่ก็ทำรายได้ไปเพียงแค่ 22 ล้านเศษที่ทำรายได้ไปเป็นกอบเป็นกำก็มีเฉพาะ 5 อันดับแรกเท่านั้น โดยเฉพาะภาพยนตร์ที่ทำรายได้สูงสุดของปี 2557 ที่ต้องให้เป็นที่สุดแห่งภาพยนตร์ไทยในด้านรายได้ ก็เป็นภาพยนตร์แนว feel good จากค่ายหนังดัง อย่างเรื่อง I Fine Thank You Love You ที่โกยรายได้ไปสูงเกือบ 250 ล้านบาท และภาพยนตร์ก็ยังไม่ออกโรงด้วย ใกล้เคียงกับภาพยนตร์อิงประวัติศาสตร์ฟอร์มใหญ่ที่เราขอยกให้เป็นที่สุดแห่งภาพยนตร์ไทยด้วยความภาคภูมิใจตำนานสมเด็จพระนเรศวรมหาราชภาค 5 ยุทธหัตถีเพราะถึงจะมีรายได้เป็นอันดับ 2 เนื่องจากไม่เน้นเรื่องรายได้มีการฉายให้ชมฟรีด้วยเพื่อสร้างความรักความสามัคคีและความรักชาติซึ่งเป็นภาพยนตร์ที่ยิ่งใหญ่ทรงคุณค่ามากๆครับ ทิ้งห่างอันดับ 3 คิดถึงวิทยาที่ทำรายได้ไป 100 ล้านบาทแต่ก็มีต่างประเทศซื้อไปฉายและได้เข้าชิงรางวัลออสการ์สาขาภาพยนตร์ต่างประเทศครั้งที่ 87 ในต้นปีหน้าด้วย อันดับ 4 เป็นภาพยนตร์แนวสยองขวัญที่มาแรงเกินคาดเพราะได้กลุ่มดาราวัยรุ่นสุดฮอตจากซีรีส์ดังมาแรงอย่างฝากไว้ในกายเธอกับตัวเลข 70 ล้านบาท ขณะที่อันดับ 5 เป็นภาพยนตร์เรียกน้ำตาไทม์ไลน์จดหมายความทรงจำที่หวังใช้พระเอกซุปตาสายฟ้าแลบเจมส์จิรายุดึงดูดคุณผู้ชมแต่ก็ทำรายได้ไปเพียง 50 ล้านบาทเท่านั้นต่ำกว่าที่คิดไว้ ส่วนภาพยนตร์ไทยที่ทำรายได้น้อยที่สุดของปีนี้ก็ไม่ใช่เรื่องศรีธนญชัย 555 ที่มีข่าวโด่งดังว่าผู้สร้างจะฆ่าตัวตายเนื่องจากภาพยนตร์ลงทุนไปกว่า 40 ล้านบาทแต่มีรายได้เพียงหลักแสนอย่างที่หลายคนคิดนะครับเพราะยังมีภาพยนตร์ที่ทำรายได้น้อยกว่านั้นอีกทำรายได้ไปเพียง 29,000 บาทเท่านั้นเองอย่างมวยจิ้นดิ้นก้องโลกครับ
ใครยังไม่มีงานก็ให้
สุดยอดเลยครับ ก็สมควรเป็นที่สุดจริง ๆ ครับ
ค่ะ ทั้งสองเรื่องเลยค่ะ
ใช่แล้วล่ะค่ะ เพราะแตกต่างกันในทุกๆด้าน แต่ก็สร้างกระแสได้เป็นอย่างมากทั้งคู่เลยนะคะ
เห็นด้วยเลยค่ะ และภาพยนตร์ต่างประเทศล่ะคะ
ครับเข้าฉายมากน้อยแค่ไหนรายได้เป็นอย่างไรครับ
และเรื่องอะไรจะได้รับตำแหน่งที่สุดแห่งปีไปคะ
โอ้โหคำถามมาเป็นชุดขนาดนี้นี่เอาเป็นว่าวันนี้ผมพาทุกคนไปชมแน่นอนครับ เพราะว่าวันนี้ผมสรุปมาให้ทุกคนแล้วสำหรับที่สุดแห่งภาพยนตร์ต่างประเทศปี 2557 ครับ
ไปชมกันเลยค่ะ
สำหรับภาพยนตร์ต่างประเทศที่เข้าฉายในบ้านเราในปี 2557 นี้ก็มีมากมายเช่นเคย เกือบ 200 เรื่องเลยละครับ ซึ่งก็มีทั้งภาพยนตร์ในเอเชีย อย่างจีน ญี่ปุ่น เกาหลีใต้ รวมถึงประเทศเพื่อนบ้านของเราด้วย แต่แน่นอนที่มากที่สุดที่ทำรายได้สูงสุด และกระแสดีสุดๆ ก็ต้องภาพยนตร์จากฮอลลีวูดครับ โดยมีหลากหลายแนวทั้งโรแมนติก ดราม่า คอมเมดี้ แอคชั่น รวมถึงการ์ตูนแอนิเมชันเอาใจน้องๆ หนูๆ มากมาย และที่เห็นมาแรงก็จะเป็นภาพยนตร์ภาคต่ออย่างเช่น The Hunger Games 3 The Mockingjay Part 1 The Hobbit The Battle of the Five Armies สงคราม 5 ทัพ และภาพยนตร์ที่นำเรื่องราวเดิมๆมาทำใหม่เช่น Hercules เต่านินจา หรือนำมาเสนอในมุมมองใหม่อย่าง Maleficent Dracula Untold แต่ที่ฮอตฮิตมาแรงสุดๆ ก็ต้องยกให้กับภาพยนตร์แนวซูเปอร์ฮีโร่แอคชั่นทั้งหลายที่ครองสามอันดับรายได้สูงสุด ภาพยนตร์ต่างประเทศในบ้านเราของปีนี้ไปทั้งหมดเลยล่ะครับ ทั้งเจ้าของตำแหน่งที่สุดแห่งภาพยนตร์ต่างประเทศกับรายได้ 310 ล้านบาท อย่างภาพยนตร์หุ่นยนต์แปลงร่าง Transformers 4 Age of Extinction ที่ถึงกระแสของนักวิจารณ์หนังจะไม่ค่อยดี แต่ก็ไม่มีผลกับรายได้ในประเทศไทยมากนัก ภาพยนตร์ที่ทำรายได้เป็นอันดับ 2 The Amazing Spider-Man Part 2 ซึ่งรายได้ห่างจากอันดับแรกค่อนข้างมาก ทำรายได้ไปเพียง 180 ล้านบาท ส่วนอันดับ 3 ก็เป็นของกัปตันอเมริกา Part 2 The Winter Soldier กับรายได้ 150 ล้านบาทเศษครับ
เรื่องนี้ก็สุดยอดเลยนะคะ เห็นด้วยค่ะ แต่ว่าแหมน่าเสียดายมาก ๆ เลยค่ะ เพราะตอนนี้เวลาของเราก็ใกล้จะหมดลงเต็มทีแล้วค่ะ
ถ้าเป็นแบบนั้นนะครับก่อนจะหมดเวลาแถมไปอีกหนึ่งความบันเทิงเลยที่หลาย ๆ คนบอกว่ามีมนต์เสน่ห์มาก ๆ เลยครับ
หมายถึงละครเวทีใช่ไหมคะ
ใช่แล้วครับ
งั้นไม่รอช้า ไปชมกันเลยค่ะ ปีม้าคะนองปีนี้ดูเหมือนแวดวงละครเวทีจะไม่คึกคักเหมือนกับปีที่แล้วสักเท่าไหร่ เพราะปัจจัยหลาย ๆ อย่างที่ไม่เอื้ออำนวย โดยเฉพาะสถานการณ์บ้านเมืองช่วงต้นปีถึงกลางปี แต่ก็ยังมีละครเวทีดี ๆ ที่น่าสนใจออกมาให้ชมกันบ้างเหมือนกันค่ะ แต่ที่ถือเป็นที่สุดแห่งละครเวทีปี 2557 ก็ต้องละครเวทีมิวสิคัลการกุศลเรื่องดังครั้งประวัติศาสตร์ของไทย อย่างซูสีไทยเฮา The Musical ที่ได้รับพระกรุณาธิคุณ จากพระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าโสมสวลี พระวรราชาธินัดดามาศทรงร่วมแสดงเป็นครั้งแรก แถมยังทรงร้องเพลงด้วยพระองค์เองถึง 3 บทเพลงเลยล่ะค่ะ เพื่อนำรายได้สมทบทุนมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยาก สภากาชาดไทยค่ะ
ก็ใช่ค่ะ เพราะว่าเฉพาะเรื่องของละครเวทีเต็มรูปแบบในปีนี้นะคะ ก็ไม่ค่อยจะคึกคัก แล้วก็ค่อนข้างที่จะได้รับความสนใจไม่มากนักด้วยเช่นกันค่ะ
ครับผมแต่ว่าตอนนี้นะครับเวลาหมดลงแล้ว พวกเราทุกคนนะครับก็คงต้องขอลาไปก่อนแล้วครับ
กลับมาพบกับสรุปข่าวที่สุดบันเทิงไทยปี 2557 ต่อได้ในวันพรุ่งนี้เลยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ค่ะ Happy New Year นะคะสำหรับช่อง NBT นะคะศิลปะวัฒนธรรมและบันเทิงค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขมาก ๆ นะคะ แฟนรายการทีมงานทุก ๆ คนนะคะ คิดสิ่งใดขอให้สมความปรารถนา จะคิดจะทำอะไรขอให้ประสบความสำเร็จเฮงๆรวยๆ ตลอดปีเลยค่ะ
สวัสดี สวัสดีปีใหม่ ใครรัก